ลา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  Money Expo.
คุณผู้ชมคะในวันที่ เจ็ดถึงสิบ พฤษภาคมนี้นะคะ มหกรรมการเงิน Money Expo กรุงเทพ จะจัดขึ้นนะคะ ฉลองครบรอบ สิบห้า ปีด้วย งานครั้งนี้ใหญ่จริงๆค่ะ ภายใต้แนวคิดอะไรเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันนะคะ พร้อมกันนี้ยังมีโซนที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ เพื่อต้อนรับเศรษฐกิจดิจิทัล แล้วก็การมองถึงภาพรวมที่จะคืนกำไรสู่สังคมด้วยค่ะ เรามาพูดคุยกันนะคะ จากทางด้านของคุณภาคณีวิริยะรังสฤษดิ์ค่ะ รองประธานจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เราต้องก่อนอื่นเลยนะคะ ในช่วง สิบห้า ปีที่ผ่านมาจนมาถึงปีนี้เนี่ย ความสำเร็จเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็สำหรับ สิบห้า ปีที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ
งานมหกรรมการเงิน Money Expo นะคะ ก็ได้จัดอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่ สิบห้า แล้วนะคะเราก่อให้เกิดธุรกรรมทางการเงินเกิดขึ้นภายในงานเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้มากกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาทนะคะ โดยในปีที่ผ่านมาคือปี
ค่ะ
สองพันสิบสี่ นะคะ มีผู้เข้าชมงานสูงถึง เก้าแสน คนนะคะ มีธุรกรรมภายในงานเกิดขึ้น เก้าหมื่น กว่าล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสนะคะ ให้ประชาชนและผู้ประกอบการได้เข้าถึงแหล่งเงินทุนด้วย เพิ่มโอกาสในด้านการลงทุน มาในปีนี้เราจัดขึ้นภายใต้แนวคิดอะไรอะคะ
ค่ะ สำหรับแนวคิดของปีนี้นะคะคือ
ค่ะ
Beautiful ASEAN ค่ะ เพื่อเป็นการต้อนรับนะคะ การเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปีนี้นะคะ และยังเป็นการฉลอง
ค่ะ
สิบห้า ปีนะคะ ครบรอบ สิบห้า ปีของการจัดงานมหกรรมการเงิน Money Expo อีกด้วยค่ะ
ค่ะ แน่นอนว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ มีสถาบันการเงินเข้าร่วมหลากหลาย มาปีนี้สถาบันการเงินต่างๆ เขาเตรียมการหรือว่าพาเหรดมาทั้งหมดเท่าไหร่อะคะ
ค่ะ ภายในงานนะคะ แน่นอนว่าท่านจะได้พบกับธนาคารนะคะ
ค่ะ
สถาบันการเงินนะคะ บริษัทประกันนะคะ บริษัทค้าทองคำนะคะ องค์กรของภาครัฐและภาคเอกชนนะคะ
ค่ะ
จำนวนมากที่จะขนบริการและโปรโมชั่นนะคะ มาให้บริการทางการเงินการลงทุนอย่างเต็มที่นะคะ ในรูปแบบของ สิบเอ็ด โซนบริการค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ตลาดเงินนะคะ
อืม
ตลาดทุนค่ะ นำโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะตลาดทองค่ะ
ค่ะ
ประกันนะคะ อสังหาริมทรัพย์ รถยนต์นะคะ โซน เอส เอ็ม อี และไลฟ์สไตล์นะคะ
ค่ะ
โซน Shop and ชิมนะคะ โดยนิตยสาร Gourmet and Cuisine นะคะ โซน Digital Banking ค่ะ แสดงเทคโนโลยีล่าสุดทางการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านอินเทอร์เน็ตหรือทาง
ค่ะ
Mobile Banking นะคะ
ค่ะ
โซน Digital Economy ค่ะ แสดงเศรษฐกิจยุคดิจิทัลนะคะ จากทางภาครัฐของเรานี่เอง และโซน Social Enterprise และ ซี เอส อาร์ นะคะ เป็นโซนของธุรกิจเพื่อสังคมอีกด้วยค่ะ
ค่ะ ถือว่าเป็นการตอบรับนะคะ อนาคตในเรื่องของมุมมองการทำธุรกิจด้วย แถมถ้าหากว่าพูดถึงงาน Money Expo ใครไม่มางานนี้เนี่ยถือว่าตกเทรนด์นะ และถ้าหากว่าสถาบันการเงินเนี่ยมาไม่พร้อมเนี่ยนะคะ แล้วก็ไม่ได้ขนโปรโมชั่นมาตรงใจเนี่ย หลายๆคนบอกว่าแหมรอฟังอยู่ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง โปรโมชั่นในครั้งนี้นี่เตรียมการไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ โปรโมชั่นในปีนี้นะคะ ต้องบอกว่ามีอะไรพิเศษหลายๆอย่างเลยนะคะ
ค่ะ
ดิฉันขอ เริ่มต้นที่ครั้งแรกนะคะในงาน Money Expo กับการแสดงธนบัตรมูลค่าถึง ห้าแสน บาทนะคะ
อืม
หนึ่งใบนะคะ ห้าแสน บาทนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเปิดให้ชมกันแล้วก็ยังสามารถแลกไปเก็บเป็นที่ระลึกได้อีกด้วย
อืม
ในราคาใบละ หนึ่งล้านบาทนะคะ ที่บูธของธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
ค่ะ โอ้ แน่นอนว่าต้องมาในงานนี้ยิ่งคนเป็นนักสะสมพลาดไม่ได้นะคะ
ค่ะ
ยังมีโปรโมชั่นเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อบ้านหรือว่าเงินฝากพิเศษไหมคะ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของสินเชื่อบ้านนะคะ คนที่รอ
ค่ะ
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่มีแน่นอนนะคะ และพิเศษกว่าทุกครั้งที่เคยจัดด้วย
ค่ะ ค่ะ
โดยอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นานถึง สิบ เดือนเลยทีเดียวนะคะ
โอ้โฮ หาไม่ได้แล้วนะ เพราะปกติถ้าหากว่าจากที่เราทำรายการจะเห็นว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวนี้แค่ สาม เดือนเองนะคะ
ค่ะ
มาในงานนี้ สิบ เดือน มีรายละเอียดอื่นๆที่น่าสนใจอย่างไรอีกบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับรายละเอียดนะคะ ธนาคารออมสินค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นาน สิบ เดือนนะคะ อื่นๆก็มีธนาคารกรุงไทยนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนเช่นกันนะคะ ธนาคารกรุงศรีค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นกันยาวนานถึง สาม เดือนนะคะ และธนาคารกรุงเทพนะคะ สินเชื่อบ้านบัวหลวงนะคะ
ค่ะ
อนุมัติภายในงานนะคะ
ค่ะ
สำหรับธนาคารกสิกรไทยนะคะ สินเชื่อบ้านนะคะ รับสิทธิ์บินฟรีกรุงเทพเชียงใหม่ด้วยนะคะ
อืม
และในส่วนของธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ ในส่วนของทรัพย์ เอ็น พี เอ นะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สิบสอง เดือนค่ะ
ค่ะ แล้วเงินฝากล่ะคะ เงินฝากเนี่ยหลายๆคนบอกว่าตอนนี้นะดอกเบี้ยขาลงอยากจะได้อัตราดอกเบี้ยจูงใจมาในงาน บางคนบอกว่าในงานเนี่ยสถาบันการเงินแข่งขันกันด้วยซ้ำไปนะคะ ปรับเพิ่มภายในงานด้วยมาครั้งนี้เนี่ยเราเตรียมไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ในส่วนของเงินฝากนะคะ มีสูงที่สุดตอนนี้อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในส่วนของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์นะคะ
ค่ะ
เงินฝากคู่ประกันค่ะ อัตราดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และยังมีสลากออมทรัพย์ทวีโชคนะคะ ฝากลุ้นรับรถยนต์อีกด้วยค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยกันบ้างนะคะ กับบัญชี Beat Banking นะคะ อัตราดอกเบี้ยคงที่ สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ค่ะ มีผลิตภัณฑ์อื่นๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านประกันชีวิตหรือว่าสินเชื่อ เอส เอ็ม อี มาแถมด้วยไหมคะ
แน่นอนค่ะ ในส่วนของสินเชื่อ
ค่ะ
เอส เอ็ม อี นะคะ คนที่เฝ้ารออยู่นะคะ ในส่วนของธนาคารกรุงไทยค่ะ วงเงินกู้สูงถึง ยี่สิบ ล้านบาท ผ่อนได้นานถึง
ค่ะ
สิบ ปีเลยทีเดียวนะคะ
อืม
และยังมีในส่วนของธนาคารกรุงเทพค่ะ อัตราวงเงินกู้สูงถึง สิบ ล้านบาทค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีในส่วนของสินเชื่อรถยนต์นะคะ กับธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ อัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เช่นกันใน สอง เดือนแรกนะคะและกรุงศรีออโต้ค่ะ วงเงินกู้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนงาน เจ็ดสิบสอง เดือน อนุมัติภายใน สิบห้า นาทีเลยทีเดียวค่ะ
โอ้โฮอนุมัติเร็วทันใจนะคะ
ค่ะ
ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆที่ขนมาเตรียมไว้สำหรับผู้ที่ต้องการทำธุรกรรมทางการเงินแล้วก็เข้าถึงและได้สิทธิพิเศษมากๆอีกเพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ ในส่วนของสินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ค่ะ
กับธนาคาร Standard Chartered ค่ะ สินเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ใน สาม เดือนแรกนะคะนอกจากนี้นะยังมี อีออน นะคะ สมัครใช้บริการภายในงานนะคะ ลุ้นรับ ไอโฟน หก หรือสร้อยคอทองคำ หนึ่ง บาทเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของธนาคารกรุงศรีค่ะ สมัครบัตรเครดิตนะคะ อนุมัติได้ภายใน หนึ่ง ชั่วโมง สามารถใช้รูดต่อในงานได้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีสินเชื่ออุ่นใจคนไกลบ้านจากธนาคารธกสค่ะ ดอกเบี้ย หนึ่ง บาทต่อเดือนนะคะ แถมฟรีประกันชีวิตอีกด้วยนะคะ
อืม นะคะสำหรับใครที่เตรียมการไว้อยากจะมาร่วมงานฟังแบบนี้แล้วอย่าพลาดค่ะแถมยังมีขนทัพศิลปินดารามาด้วยใช่ไหมคะคราวนี้เนี่ยปีนี้เราเตรียมไว้ยังไงอะคะ
ค่ะในส่วนของศิลปินดารานะความบันเทิงเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในงานมหกรรมการเงิน
ค่ะ
Money Expo ทุกครั้ง แต่ในครั้งนี้นี่พิเศษมากนะคะ
ค่ะ
หลังจากรายชื่อศิลปินที่ดิฉันได้ฟังแล้วต้องบอกว่าพิเศษจริงๆ
ค่ะ
ก็ได้แก่นะคะ คุณเจมส์จิรายุค่ะ คุณเกรทวลินนะคะ
อืม
คุณชอนจินดาโชคนะคะ
ค่ะ
คุณตู่ภพธรค่ะ คุณพีทพีระนะคะ แกงส้มเดอะสตาร์ค่ะ คุณก้องสหรัฐนะคะ
ค่ะ
คุณว่านธนกฤษค่ะ คุณเบนซ์พรชิตานะคะ
ค่ะ
คุณนนท์และคุณสงกรานต์นะคะ แชมป์ The Voice นะคะ
ค่ะ
คุณมิกบรมวุฒินะคะ ดีเจภูมิค่ะ และศิลปิน Bedroom Audio เป็นต้นค่ะ
ค่ะ
โดยในงาน Money Expo นี้ถ้าคนที่เคยไปก็จะพบว่าการพบศิลปินของเราใกล้ชิดจริงๆค่ะ
จริงค่ะใกล้ชิดจริงๆเพราะว่าบางทีเนี่ยได้โอกาสในการถ่ายรูปแบบสองต่อสองด้วยนะคะควงแขนควงคู่กันเลยแถมมีเจมส์จิก็มานะคะเป็นไฮไลท์สำคัญที่คุณผู้ชมเนี่ยพลาดไม่ได้นอกเหนือจากนี้ค่ะยังมีโซนพิเศษอื่นๆเพิ่มเติมด้วยเพื่อที่จะรองรับเศรษฐกิจดิจิทัลเราเตรียมการไว้ยังไงอะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ในส่วนของโซนที่กล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วคือโซน Digital Economy นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นำโดยกระทรวง ไอ ซี ที ค่ะ แล้วก็มาผนวกกับ หก หน่วยงานนะคะ ได้แก่สำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาตินะคะ หรือ ซิป้า นะคะ ไปรษณีย์ไทยค่ะ กสทโทรคมนาคมนะคะ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ และสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ และ ที โอ ที นะคะ โดยทั้ง หก หน่วยงานเนี่ยจะมาร่วมกันให้ความรู้และแสดงตัวอย่างของเทคโนโลยีนะคะ ที่จะมีการใช้จริงในเศรษฐกิจยุคดิจิทัลนะคะ
ค่ะ
เช่นบริการตู้คีออสนะ ตรวจสอบสิทธิส่วนบุคคลโดยบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดของเรานี่เองนะคะ
อืม
บริการ Cat Conference ค่ะ ประชุมทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ และ ไทยมาร์เก็ต ดอท คอม นะคะ ซึ่งเป็น e-directory นะคะ รวบรวมร้านค้าซื้อขายสินค้าและบริการออนไลน์ และก็บริการทางดิจิทัลอื่นๆอีกมากมายที่ทางภาครัฐได้เตรียมเอาไว้กับเศรษฐกิจในยุคนี้ก็อยากให้ไปติดตามชมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะแน่นอนนะคะว่าถ้าหากใครเนี่ยบอกว่าณปัจจุบันเรื่องราวของดิจิทัลนั้นนะคะเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถที่จะไม่ใส่ใจไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
ต้องให้ความสนใจเพราะว่าในอนาคตข้างหน้ามันจะมีความจำเป็นแล้วก็มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันกับเรื่องของการคืนกำไรสู่สังคม
ค่ะ
ในรูปแบบของบริษัทจดทะเบียนเตรียมให้ความรู้ไว้อย่างไรคะ
ค่ะ ค่ะ ก็สำหรับปีนี้นะคะเราเปิดเป็นโซนพิเศษขึ้นมาเลยค่ะ
ค่ะ
นำโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ ในชื่อโซน Social Enterprise และ ซี เอส
ค่ะ
อาร์ นะคะ ซึ่งจะนำเสนอโครงการนะคะ ที่เป็นตัวอย่างทางด้านวิสาหกิจเพื่อสังคมนะคะ นำมาเสนอผลสำเร็จของพวกเขาเพื่อให้
อืม
ธุรกิจที่ต้องการจะทำ Social Enterprise หรือว่า ซี เอส อาร์ ต่อ แทนสื่อสังคมเนี่ยได้ดูเป็นแบบอย่าง
ค่ะ
แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ให้เข้ากับองค์กรของตัวเองได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เรื่องของการคืนกำไรสู่สังคม ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ไม่ได้มองเพียงแค่กำไรของเราเท่านั้น หรือว่าในฐานะผู้ถือหุ้นเท่านั้น การคืนกำไรสู่สังคมก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับบริษัทของท่านด้วย แล้วก็ให้การยอมรับนะคะ จากผู้ที่ใช้บริการหรือว่าลูกค้า ในขณะเดียวกันมาย้อนกลับเข้ามาในเรื่องราวเหล่านี้มันต้องกลับมามองถึงข้อมูลความรู้ที่เตรียมเอาไว้ภายในงานเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับงานสัมมนาปีนี้พิเศษด้วยมีทั้งสัมมนามีทั้งเวิร์กช็อปด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าสัมมนาและเวิร์กช็อปในงาน
ค่ะ
Money Expo ครั้งที่ สิบห้า ครั้งนี้นะคะ จัดอย่างยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ โดยมีถึง
ค่ะ
สี่ ห้องนะคะ
อืม
สี่จุดบริการด้วยกันนะ มีเวิร์กช็อป
ค่ะ
สอง เวิร์กช็อปนะคะ โดยจะมีเวิร์กช็อปโดย Stock Tomorrow นะคะ และเวิร์กช็อปโดย
ค่ะ
K-Expert ค่ะ แล้วก็สัมมนานะคะ มีอยู่ สอง จุดด้วยกัน คือสัมมนาห้องสัมมนาหลักของงาน Money Expo นะคะ และสัมมนาที่บูธของตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
ค่ะ
โดยทั้ง สี่ จุดนี้ก็ให้บริการสัมมนาและเวิร์กช็อปกันทุกวันและทั้งวันนะคะ แล้วก็สามารถผู้ที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าร่วมและเข้าฟังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้ ลงทะเบียนกันล่วงหน้าหรือว่าสำรองที่นั่งกันล่วงหน้าสักนิดนึงนะคะ
ค่ะ แน่นอนนะคะว่าเวิร์กช็อปแต่ละครั้งถ้าหากว่าเราเนี่ยไปยังสถาบันของเขาเอง มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น แต่ว่างานของเราเนี่ยประชาสัมพันธ์กันมาอย่างต่อเนื่องนะคะว่าฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย สามารถที่จะมาหาความรู้ได้จากผู้ที่เป็นกูรูด้านการลงทุนชื่อดังระดับประเทศด้วย
ค่ะ
ดังนั้นเวลาที่เราจะมาเนี่ยนะคะ เราต้องเตรียมการหรือว่าเตรียมความพร้อมตัวเองยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ก็สำหรับการเข้าไปดูว่าหัวข้อที่ท่านสนใจเนี่ยจัดในช่วงเวลาไหนและที่บูธไหนนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถเข้าไปดูได้ที่นะคะ
ค่ะ
เว็บไซต์ของผู้จัดงานค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โป ดอท เน็ต นะคะ สำหรับรายการที่ต้องมีการสำรองที่นั่งนะ อย่างเช่นเวิร์กช็อปต่างๆนะ
ค่ะ
ก็สามารถดูเบอร์โทรในการสำรองที่นั่งได้ภายในเว็บไซต์เลย แล้วก็สำรองที่นั่งล่วงหน้ากันนิดนึงค่ะ
ค่ะ หรือว่าติดตามรายละเอียดในรายการของเรานะคะ ประชาสัมพันธ์กันทุกวัน แล้วก็ยังมีของแจกให้ด้วยนะคะ พร้อมกันนี้เอง คนที่จะไปร่วมงานทำธุรกรรม เอกสารย้ำกันเหลือเกินนะคะ หลายๆครั้งว่าไปเนี่ยจะได้ไปเดินให้ทั่ว แล้วก็ทำธุรกรรมได้ทันที ต้องเตรียมเอกสารยังไงบ้างคะ
ค่ะ สำหรับเอกสารสำคัญนะที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ท่านที่มีธุรกรรมในใจแล้วหรือยังไม่มีจะไปเดินช้อปปิ้งก่อนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อยากให้เตรียมเอกสารสำคัญ สาม อย่างด้วยกันนะคะ ได้แก่สำเนาบัตรประชาชนนะคะ สำเนาทะเบียนบ้านนะคะและเอกสารรับรองเงินเดือนหรือเทียบเท่านะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าต้องการไปเดินดูหลายๆบูธเนี่ยสามารถเตรียมไปเผื่อได้เลยนะคะค่ะ
ค่ะ แน่นอนเตรียมความพร้อมในเรื่องของการเตรียมใจมารับความสนุกด้วย พร้อมกับโอกาสในการลงทุนที่เข้าถึงจริงนะคะ อยากสุดท้ายนี้ค่ะ อยากจะขอให้คุณภาคณีช่วยเชิญชวนคุณผู้ชมสักหน่อยนะคะ สำหรับงานนี้ เจ็ดถึงสิบ พฤษภาคมไปได้ที่ไหนยังไงบ้างนะคะ
ค่ะ ก็มหกรรมการเงินนะ Money Expo ครั้งที่ สิบห้า นะคะ จะจัดขึ้นวันที่
ค่ะ
เจ็ดถึงสิบ พฤษภาคมนี้แล้วนะคะ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ ที่อาคาร Challenger นะคะ Impact เมืองทองธานีนะคะ ก็สามารถไปเข้าร่วมได้ศึกษาโปรโมชั่นล่วงหน้าได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท มันนี่เอ็กซ์โป ดอท เน็ต นะคะ ศึกษาตารางสัมมนา ศึกษาตารางศิลปินดาราได้
ค่ะ
แล้วก็สามารถติดตามทางแอปพลิเคชันนะคะ Money Expo Plus ได้อีกด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดอัปเดตโปรโมชั่นใหม่ๆที่กำลังจะมีเพิ่มขึ้นหลังจากนี้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะทำกันบ้านนะคะเตรียมพร้อมค่ะเพื่อที่จะไปร่วมงานกันวันที่เจ็ดนะคะเริ่มกันเที่ยงใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะอ่าแล้วพบกันนะคะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ที่ทำทุกฝันของคุณให้เป็นจริง จะเรื่องใดเพียงให้คุณได้พูดมา จะดูแลคุณให้คำปรึกษา Oh Money Expo.